มา อมเป็ดนะ อมเป็ดนะ อมเป็ด มา ตัวแรก ตัวแรกค่ะ พรุ่งนี้บ่าย 2เขาเรียนอะถ้าแอบได้จะพยายาม โอเคได้ บ๊ายบายวินเทอร์นะคะ สอง อื้อหือ นอนแล้วเหรอฝันดีค่ะฝันดีกล้องให้กล้องนะคะ อืม อืมอืม ใส่ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
อืม อ๋อ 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 อืม อืมอืมอืม อืม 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 น้ำลายมันเขาล้างทุกวัน ล้างแบบสบู่อะบางทีแบบอมเข้าไปยังแบบรู้สึกว่ากลิ่นสบู่ น้ำลายไหลย้อยมันไหลย้อยอยู่แล้วค่ะ